สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 7 พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แอตเลติโกมาดริดก็โชว์ฟอร์มโหดเปิดบ้านถล่มเซลติกไป 6-0 ได้ประตูจากอองตวนกรีซมันน์กับอัลวาโร โมราตาซัดกันไปคนละ 2 ประตูที่เหลือมาจากซามูเอล ลีโน่และก็ซาอุล ยีเกส ลาซิโอก็เฉือนเอาชนะทางเฟียนูร์ดไป 1-0 จากซิโร อิมโมบิเล่ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไป 2-0 จากนิคลาส ฟาลคุกแล้วก็ยูเลียน บรันต์ เอซีมิลานเฉือนเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไป 2-1 ทีมเยือนนำไปก่อนจากมิลานสคริเนียก่อนที่เจ้าบ้านยิงแซงจากราฟาเอล เลอาและก็โอลิเวีย ชีลู เซเวนาสเวด้าแพ้กับอาร์บีไลป์ซิกไป 1-2 ทีมเยือนได้ประตูจากซาวิซิมอนและก็ลุยส์โอเพนดาส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากเบนจามินเฮนริกของทางทีมเยือนเนี่ยทำเข้าประตูเองไป แมนซิตี้ก็เปิดบ้านเอาชนะยังบอยไป 3-0 จากเออร์ลิงฮาแลนด์เหมาไป 2 อีก 1 ลูกมาจากฟิลโฟเดน ชัคเตอร์โดเนตเฉือนเอาชนะบาร์เซโลนาไป 1-0 จากดานิโลซิกาน ส่วน FC ปอร์โตก็เอาชนะอันทเวิร์ปไป 2-0 จากเอวานิสันและก็เปเป้ ไปดูกันที่ตารางคะแนนเริ่มที่กลุ่ม E อันดับ 1 แอตมาดริดเก็บไป 8 คะแนน อันดับ 2 ลาซิโอมี 7 อันดับ 3 เฟเยนูร์ดมี 6 อันดับ 4 เซลติกมีคะแนนเดียว กลุ่ม F อันดับ 1 ดอร์ทมุนด์มี 7 คะแนน อันดับ 2 ปารีสมี 6 อันดับ 3 เอซีมิลานมี 5 อันดับ 4 นิวคาสเซิลมี 4 กลุ่ม G อันดับ 1 แมนซิตี้เก็บไป 12 คะแนนเต็ม อันดับ 2 ไลป์ซิกมี 9 อันดับ 3 แล้วก็ 4 เป็นเซเวนาสเวดากับยังบอยมีทีมละ 1 คะแนน กลุ่มนี้เนี่ยซิตี้กับไลป์ซิกเข้ารอบแน่นอนแล้ว 100% กลุ่ม H อันดับ 1 และก็ 2 เป็นบาร์ซ่ากับ FC ปอร์โตมีทีมละ 9 คะแนน อันดับ 3 ชัคเตอร์โดเนตมี 6 อันดับ 4 อันทเวิร์ปมี 0 คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นอัลวาโร โมราตาของแอตมาดริดที่ซัดไป 5 ประตู แล้วเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันพุธนี้นะฮะก็จะมีบาเยิร์นเปิดบ้านเจอกาลาตาซาราย โคเปนเฮเกนพบแมนยู อาร์เซนอลเจอเซบีย่า PSV พบลอง นาโปลีเปิดบ้านเจอกับอูนิออนเบอร์ลิน เรอัลมาดริดเจอเอสซีบากาโซเซดัดพบกับเบนฟิก้า แล้วก็ซาลซ์บวร์กเจออินเตอร์มิลาน